สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครู Pimlada Chatkeeraset เช่นเคยค่ะ ในรายวิชานาฏศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในวันนี้นะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ ในหน้า 154 สร้างสรรค์การเคลื่อนไหว ตัวชี้วัดที่ 1 ส 3.1 ป 3/1 สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆในสถานการณ์สั้นๆ 2. แสดงท่าทางประกอบเพลงตามรูปแบบนาฏศิลป์ ส 3.1 ป 3/2 ค่ะ ดูกันต่อในหน้า 155 นะคะ จุดประกายความคิด นักเรียนชอบการเคลื่อนไหวท่าทางของสัตว์ชนิดใด ในภาพและสัตว์ชนิดนั้นมีการเคลื่อนไหวอย่างไรคะ นักเรียนลองออกแบบท่าทางลักษณะของสัตว์ต่างๆที่อยู่ในภาพนะคะ ลองดูค่ะ เปิดมาในหน้า 156 ค่ะ การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่น เดินวิ่งกระโดด ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายสามารถนำไปใช้ประกอบเพลงหรือเรื่องราวต่างๆที่ใช้ในการแสดงได้ การเคลื่อนไหวเพื่อเลียนแบบคนสัตว์สิ่งของหรือธรรมชาติจะมีความแตกต่างกันไปตามลักษณะและกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เช่น นักเรียนดูในภาพในหน้า 156 นะคะ ภาพแรกทางด้านซ้ายมือ มีนักเรียนคนหนึ่งนะคะ คุณครูตั้งชื่อว่าเด็กชายจ้อยแล้วกัน เด็กชายจ้อยกำลังทำท่าเลียนแบบนกนะคะ ภาพทางด้านขวามือนะคะ ขยับออกมานะคะ เด็กชายจ้อยก็ยังแสดงท่าทางเลียนแบบกระต่ายโดยมีนิ้ว2นิ้วแนบไว้ที่ศีรษะด้านบนใช่ไหมคะ ภาพด้านล่างคือท่าเลียนแบบรถไฟนะคะ โดยนักเรียนรวบรวมกันมานะคะ รวมกันมาแล้วจับต่อกันเป็นแถวลักษณะการเดินคล้ายรถไฟนั่นเองค่ะ มาดูกันในหน้า 157 นะคะ เป็นหัวเรื่องที่ 2 การเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้นๆ การเคลื่อนไหวประกอบสถานการณ์สั้น เป็นการแสดงสีหน้าท่าทาง น้ำเสียงคำพูดเพื่อให้ผู้อื่นได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เช่น มีเด็กผู้ชายถลาล้มลงกับพื้น เด็กผู้หญิง2คนผ่านมาเห็นพอดีคนหนึ่งทำท่าทางตกใจ อีกคนหนึ่งวิ่งเข้าไปประคองและช่วยเหลือ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงความมีน้ำใจและการช่วยเหลือกันในของคนในสังคมนั่นเองนะคะลูก เปิดมาดูในหัวข้อที่ 3 ค่ะ ในรูปแบบที่ 3 นะคะ เป็นรูปแบบของการเคลื่อนไหวประกอบนิทานนะคะ นี่คือรูปแบบที่ 3 แล้วนะคะ การเคลื่อนไหวท่าทางประกอบนิทาน คือการเคลื่อนไหวท่าทางเลียนแบบตัวละครในนิทานนะคะ ตัวอย่างในวันนี้นะคะ มาในบทเนื้อเรื่องของราชสีห์หมีและหมาป่า นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเนื้อเรื่องดำเนินอย่างไรนะคะ ราชสีห์มีอุปนิสัยอย่างไรนะคะ ผู้ที่แสดงเป็นราชสีห์จะต้องทราบถึงบทบาทเนื้อเรื่องนะคะ อารมณ์และความรู้สึกของผู้แสดงก่อนนะคะ ถัดมาเจ้าหมีอ้วนมีลักษณะอย่างไร ผู้แสดงก็ต้องสื่อความหมายเป็นเจ้าหมีนะคะ หมาป่าเป็นอย่างไรนะคะ ดังนั้นคนที่จะแสดงหรือการแสดงการเคลื่อนไหวประกอบนิทานจะต้องทราบได้ถึง บทบาทของตัวละครนั้นๆนะคะ เปิดมากันต่อในการเคลื่อนไหวรูปแบบที่ 4 ค่ะ การเคลื่อนไหวรูปแบบที่ 4 คือ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชนิพนธ์ไว้ให้ปวงชนชาวไทยมีทำนองดนตรี และการบรรเลงเพลงด้วยวงดนตรีสากล เช่นบทเพลงชะตาชีวิต บทเพลงลมหนาว บทเพลงแสงเทียน แล้วก็เพลงพรปีใหม่นะคะ ซึ่งการแสดงท่าทางประกอบเพลงเป็นการแสดงท่าทางให้สัมพันธ์กับเนื้อหาของเพลง และเหมาะสมกับจังหวะและทำนองเพลงค่ะ ซึ่งท่าทางที่ใช้ในการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนั้นอาจจะมีการออกแบบท่าทางให้ดูสวยงาม หรือมีความคิดสร้างสรรค์ได้ ซึ่งการแสดงท่าทางประกอบเพลงยังเป็นการส่งเสริมความคิดและจินตนาการอีกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะนักเรียนเปิดมาในหน้า 160 นะคะ มาดูตัวอย่างบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ วันนี้คุณครูขอนำเสนอเป็น บทเพลงพรปีใหม่นะคะ ลองมาฟังกันดูนะคะ สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เถิน จบลงไปแล้วนะลูกๆนะ คุณครูก็ร้องเพราะบ้างไม่เพราะบ้างสลับกันไปนะคะไปดูต่อในหน้าต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวของท่าทางประกอบเพลงพรปีใหม่นะคะลูก การเคลื่อนไหวนี้นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะมีคำอธิบายของท่าอย่างท่าที่1นะคะท่าที่1สวัสดีเห็นไหมคะ ลักษณะของการแสดงท่าคือการประนมมือขึ้นระดับอกเท้าซ้ายชิดไขว้หน้าเท้าขวาวางหลัง เปิดส้นเท้าศีรษะเอียงซ้ายนะคะนี่คือท่าที่1ท่าที่2วันปีใหม่พานะคะมือซ้าย ไขว้หลังมือขวาตั้งสันมือขึ้นระดับหน้าเท้ายืนลักษณะเดิมศีรษะเอียงซ้ายเล็กน้อยนะคะ ท่าที่3ให้บรรดาเราท่านนะคะอธิบายท่าทางคือ มือซ้ายผายออกข้างลำตัวมือขวาไขว้หลังเท้าซ้ายวางหลังเท้าขวาก้าวไขว้ลำตัวและศีรษะเอียงไปทางด้านขวานะคะ ท่าที่4นะคะท่ารื่นรมนะคะแขนทั้งสองข้างประสานการวางมือทาบระดับอกเท้าซ้ายไขว้หน้าเท้าขวาวางหลังเปิดส้นเท้าศีรษะเอียงซ้าย ท่าที่5ฤกษ์ยามดี มือซ้ายตั้งสันมือขึ้นมือขวาไขว้หลังเท้าซ้ายวางหลังเปิดส้นเท้าขวาไขว้หน้า ลักษณะของศีรษะอยู่ในลักษณะที่เอียงขวาค่ะ ท่าที่6นะคะเปรมปรีชื่นชม มือจีบหงายทั้งสองข้าง มือระดับอก และปล่อยมือจีบออกเป็นตั้งวงกลางแขนตึงยกเท้าซ้ายเท้าขวายืนเต็มเท้าหน้ามองตรงนะคะ ท่าที่ 7 ต่างสุขสมนิยมยินดี มือซ้ายจีบระดับปาก มือขวาจีบส่งหลังนะคะ เท้าซ้ายวางหลังเปิดส้นเท้า เท้าขวาไขว้หน้าศีรษะเอียงขวา ท่าที่ 8 ข้าวิงวอน พนมมือระดับอกเท้าซ้ายไขว้หน้า เท้าขวาวางหลังเปิดส้นเท้า ศีรษะตั้งตรงนะคะ ท่าที่ 9 ขอพรจากฟ้า มือซ้ายหงายมือระดับแง่ศีรษะ มือขวาหงายมือระดับปาก เท้าซ้ายวางหลังเปิดส้นเท้า เท้าขวาไขว้หน้า ศีรษะเอียงขวานะคะ คราวนี้มาดูในท่าที่ 10 11 และ 12 นะคะ นักเรียนสามารถนะคะ ลองทำตามได้เลยนะคะ ตามในหนังสือนะคะ จนไปถึงในหน้านะคะ ลูกๆนะคะ ลองทำตามกัน นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ท่าทางประกอบนะคะ มีคำอธิบายเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนักเรียนเรามาดูในหน้า 166 นะคะ ผังสรุปสาระสำคัญของเราในวันนี้นะคะ สร้างสรรค์การเคลื่อนไหวในลักษณะต่างๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้างสนุกสนานกันไหมเอ่ยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้าน ให้นักเรียนนะคะ อ่านและทบทวนบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้หน่วยที่ 2 นี้นะคะ อ่านให้เกิดความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวท้ายที่สุดของวันนี้ค่ะ มีแบบทดสอบพัฒนาทักษะการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตามตัวชี้วัดนะคะ ลูกๆ ลองทำกันดูนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าจะมีแบบทดสอบนะคะ ให้นักเรียนได้ลงมือทำแบบทดสอบผ่านระบบ Google Form กันนะคะ สำหรับวันนี้ครูเกลือต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ